คืนของวันที่ 9 กันยายน 2561 ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ ต้องให้การช่วยเหลือผู้ป่วยชายรายหนึ่งอย่างเร่งด่วน หลังจากเขาถูกนำส่งมือหมอ ด้วยอาการช็อกวูบหมดสติและหัวใจหยุดเต้น ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย แม้จะเรียกเขาคืนกลับมาได้ แต่อาการโคม่าคำว่ารอด สะกดด้วยคำว่าปาฏิหาริย์ชายผู้น่าสงสารคนนี้ คือ วรุฒวรธรรม นายแบบนักแสดงและพิธีกรชื่อดัง 18 ตุลาคม 2419 เกือบ 150 ปีก่อนที่ประเทศอังกฤษ วิลเลียมเรจินัลดิฟได้ถือกำเนิดขึ้น เขาเป็นบุตรคนสุดท้องของสาธคุณแอชตันดิฟและแมรี่เจน อายุยังไม่ถึงขวบปี บิดาของเขาก็ถึงแก่กรรม บรรพบุรุษฝ่ายบิดาของดิฟเป็นเจ้าของโรงเบียร์ที่เมืองคิงสตันอัพพอนฮอลล์ตอนเหนือของอังกฤษ และบรรพบุรุษฝ่ายมารดา เป็นนักบวชที่มีชื่อเสียง สอนศาสนาที่ประเทศอินเดีย หลังเรียนจบจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด วิลเลียมเรจินัลดิฟได้สมัครเข้าทำงานที่บริษัทบอมเบย์เบอร์มาจำกัด ในตำแหน่งผู้ช่วยป่าไม้ และได้รับการส่งตัวมาสังกัดที่สถานีป่าไม้เมืองลำปาง ณ ดินแดนสยามประเทศ ในปี 2442 ตรงกับแผ่นดินพระพุทธเจ้าหลวง รัชกาลที่ 5 ตอนนั้นดิฟเป็นผู้ช่วย มีเจมส์เกรย์เป็นผู้จัดการ หลังจากอยู่เมืองลำปางนานหลายปี เขาได้กลับไปเยี่ยมบ้านที่อังกฤษในปี 2447 และกลับสยามประเทศอีกครั้งในปี 2448 หลังจากนั้นดิฟก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าสถานีไม้ และได้ย้ายจากลำปางไปประจำที่สถานีไม้เมืองแพร่ สังกัดบริษัทบอมเบย์เบอร์มาเช่นเคย การย้ายครั้งนี้เขาได้พาลูกชายที่เกิดจากภรรยาคนแรกที่เพิ่งเลิกร้างกันติดตามไปด้วยหนึ่งคน ก่อนมาถึงเมืองแพร่ไม่นาน ดิฟได้แต่งงานใหม่กับหญิงสาวชาวเมืองลำปาง ชื่อว่าหนู เขากับเธอมีลูกด้วยกัน4 คน หนึ่งในนั้นเป็นลูกสาว ชื่อดอกเอื้อง ลูกชายหนึ่งคนของนายห้างดิฟก็ได้รับการดูแลเลี้ยงดูอย่างดี จากนางหนู ประดุจลูกในไส้คนหนึ่งของตน นายห้างดิฟอยู่เมืองแพร่ กระทั่งเขาอายุ 39 ปี สงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็อุบัติขึ้น และอังกฤษกำลังถูกศัตรูโจมตีอย่างหนัก ต้องการไพร่พลจำนวนมากเข้าช่วยเป็นการด่วน ดิฟในฐานะพลเมืองอังกฤษจึงขอลาพักงานเดินทางกลับบ้านเกิด เพื่อไปเป็นทหารออกรบปกป้องประเทศ และตลอดเวลาในสมรภูมิ ร้อยตรีดิฟได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างองอาจแกล้วกล้า เพื่อป้องกันสายโทรศัพท์ให้ใช้การได้ตลอดเวลาในการสู้รบภายใต้การระดมยิงอย่างหนักจากฝ่ายศัตรู เขารอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ จากวีรกรรมครั้งนี้เขาได้รับเหรียญกล้าหาญชื่อกากบาททหารได้เลื่อนยศเป็นร้อยเอกต่อมาระหว่างสู้รบกับกองกำลังฝ่ายเยอรมันในสมรภูมิรบตอนเหนือของประเทศฝรั่งเศสใกล้เมืองอาฮัสเขาถูกอาวุธจากฝ่ายอริศัตรูจนบาดเจ็บสาหัสและ 27 พฤษภาคม 2461 เขาได้เสียชีวิตลงนอกจากเป็นนายห้างป่าไม้ฝีมือฉมังแล้ววิลเลียมเรจินัลดิฟยังเป็นนักรบผู้กล้าหาญในนามวีรบุรุษสงครามอีกด้วยแต่สงครามก็ได้ทิ้งความเศร้าไว้เบื้องหลังเสมอ นางหนูกลายเป็นหญิงม่ายและลูกๆทั้งห้าต้องกำพร้าพ่อในที่สุดนางหนูได้หอบลูกๆเดินทางจากเมืองแพร่กลับลำปางบ้านเกิดทุ่มเทแรงกายแรงใจเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อลูกๆอย่างน่ากราบหัวใจ ดอกเอื้องดิบเป็นหนึ่งในลูกสาวของนางหนูพอเติบโตเป็นสาวได้พบรักกับหนุ่มไทยชาวลำปางเชื้อสายพม่านามว่าสุทินวรธรรมในเวลาต่อมาทั้งคู่ตกลงปลงใจใช้ชีวิตร่วมกันมีบุตรธิดาด้วยกัน9คนเป็นชาย8หญิง1และบุญธิราเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของบ้านเธอมีพี่ชายกับน้องชายอย่างละ4คนด้วยความที่สุทินผู้เป็นพ่อมีเชื้อสายพม่าลูกๆของเขาหลายคนจึงมีชื่อคล้ายภาษาพม่าเช่นซินและชื่อไทยๆก็มีอย่างเช่นทวีศักดิ์สันติพงษ์และส่งเป็นต้นด้วยความที่ดอกเอื้องเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษบรรดาญาติทั้งหลายมักเรียกเธอว่าแหม่มเท่า ส่งเป็นลูกชายของแหม่มเท่าเขามีรูปร่างสูงโปร่งใบหน้าหล่อเหลาสะดุดตาครั้นเติบโตขึ้นได้ย้ายจากลำปางมาพักกับญาติที่ตรอกจันทร์ซอยร่วมมิตรเพื่อเข้าเรียนที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนหลังจากเรียนจบตามมาตรฐานการศึกษาของไทยในขณะนั้นส่งได้เข้าทำงานในตำแหน่งสุดเท่เก๋ไก๋ในขณะนั้นเขาเป็นแอร์สจ๊วตหรือพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินรุ่นแรกของสายการบินไทยอินเตอร์เนชั่นแนลซึ่งเป็นสายการบินนานาชาติเจ้าแรกๆของประเทศไทยต่อมาส่งได้พบรักกับแอร์โฮสเตสสาวร่วมสายการบินเธอมีนามว่าปุอรพินกุญชรณอยุธยาบุตรสาวของร้อยโทหม่อมหลวงพร้อมกุญชรปุอรพินมีเชื้อสายราชสกุลกุญชรจากล้นเกล้ารัชกาลที่สองโดยสืบชั้นขึ้นไปถึงพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระพิทักษ์เทเวศหรือพระองค์เจ้ากุญชรพระราชโอรสในรัชกาลที่สองกับเจ้าจอมมารดาศิลาพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระพิทักษ์เทเวศเป็นต้นราชกุลกุญชรส่งลูกชายของแหม่มเท่าต่อมาส่งได้เข้าวงการบันเทิงเป็นดารานักแสดงและใช้ชื่อในการแสดงว่าแรมวรธรรมได้สมรสกับปุอรพินกุญชรณอยุธยามีลูกชายด้วยกัน2คน คนโตชื่อออสแรมวรธรรมออสแรมนอกจากเป็นชื่อของหลอดไฟฟ้ายอดนิยมในขณะนั้นแล้วยังเป็นการนำชื่อของอรพินกับแรมมารวมไว้ด้วยกันอีกด้วยและลูกชายคนเล็กชื่อวรุษวรธรรมชื่อเล่นโอ หลังจากออสแรมได้จากไปด้วยอาการหัวใจล้มเหลว โอวรุฒวรธรรมก็ได้กลายเป็นแก้วตาดวงใจหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ของพ่อแม่ โอวรุฒวรธรรมเกิดเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2512 วิลเลียมเรจินัลดิฟนายทหารยศร้อยเอกจากกองทัพอังกฤษและนายห้างไม้แห่งบอมเบย์เบอร์มาคือปู่ทวดของเขาหลังเรียนจบจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนโอวรุฒได้ไปศึกษาต่อด้านการบินที่ประเทศอังกฤษเพราะเป็นลูกหลานเมืองลำปางนี่เองพอปิดเทอมเดินทางกลับไทยเขาจึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเทพบุตรสลุงหลวงคนแรกของลำปางสลุงเป็นภาษาพื้นเมืองล้านนามาจากภาษามอญโบราณว่าสลิงหมายถึงภาชนะใส่น้ำลักษณะคล้ายขันทางภาคกลางใช้สำหรับพุทธบูชาหรือการทำบุญใส่ดอกไม้ธูปเทียนและเครื่องไทยทานไปทำบุญที่วัดใส่น้ำขมิ้นส้มป่อยไปรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ในวันตรุษสงกรานต์หลวงแปลว่าใหญ่สลุงหลวงคือภาชนะใส่น้ำขนาดใหญ่งานประเพณีสลุงหลวงกลองใหญ่ปีใหม่เมืองเป็นงานประจำปีของลำปางในงานจะได้มีการประกวดเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงด้วยเป็นการประชาสัมพันธ์งานได้เป็นอย่างดีดอกเอื้องดิบวรธรรมหรือแหม่มเท่าย่าของโอวรุฒเป็นชาวลำปางโอวรุฒได้เป็นเทพบุตรสลุงหลวงคนแรกของลำปางพอเสร็จจากงานสลุงหลวงแล้วด้วยรูปร่างหน้าตางดงามราวรูปปั้นเทพกรีกโบราณโอวรุฒได้รับความสนใจจากผู้คนเป็นอย่างมากมิ่งขวัญแสงสุวรรณผู้มีศักดิ์เป็นน้าชายก็เห็นเช่นนั้นจึงได้ชักชวนหลานชายเข้าสู่วงการบันเทิงและวิชาการบินที่กำลังศึกษาอยู่ที่อังกฤษเป็นอันต้องยุติลงอย่างไม่มีกำหนดแต่เพียงเท่านั้นโอวรุฒประเดิมงานแรกในวงการบันเทิงด้วยการเป็นนายแบบถ่ายแบบให้กับนิตยสารแพรวร่วมกับนายแบบนางแบบรุ่นราวคราวเดียวกันหลายคนหนึ่งในนั้นคือนิวอาทิตย์ทองจินดาเทพบุตรสุดหล่อลูกรักอีกคนของพระเจ้าจากชลบุรีนิวอาทิตย์คือโดมอนแมนโอวรุฒคือเทพบุตรสลุงหลวง สุรินทร์เจริญปุระหรือรุจรณภพอดีตคนรักของอรัญญานามวงศ์หลังเลิกร้างกันเขาได้หันมาเอาดีทางด้านสร้างและกำกับหนังอย่างทุ่มเทสุดหัวใจจนมีผลงานชิ้นโบแดงออกมาหลายเรื่องเช่นเรื่องบ้านทรายทองฉบับพอเจตจารุณีปี 2523 สั่งสมประสบการณ์และฝีมือมาอย่างยาวนานก่อนได้มาเป็นผู้กำกับสังกัดค่ายหนัง5ดาวไฟสตาร์โปรดักชั่นปลายปี 2530 เจริญเอี่ยมพึ่งพรเจ้าของไฟสตาร์ได้มอบหมายให้รุจรณภพกำกับหนังเรื่องคู่กรรมโดยโปรเจกต์นี้ได้วางตัวพระนางของเรื่องไว้แล้วเป็นนักแสดงรุ่นใหม่ไฟแรงทั้งคู่นั่นก็คือจินตรากับนิวอาทิตย์ซึ่งทั้งสองขณะนั้นกำลังมีกระแสข่าวกุ๊กกิ๊กกันพอดีแต่ยังไม่ทันเปิดกล้องเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2530 นิวอาทิตย์ทองจินดาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตด้วยวัยเพียง 23 ปี ขณะนั้นโอวรุฒวรธรรมกำลังเป็นนายแบบมาแรงไม่แพ้กันจึงได้รับเลือกให้มาเล่นเรื่องคู่กรรมแทนคู่กรรมปี 2531 กลายเป็นหนังประสบความสำเร็จอย่างสูง โอวรุฒกับแหม่มจินตรา ชีวิตพลิกชั่วข้ามคืน โกโบริฉบับเทพบุตรสลุงหลวงมาแรงเกินต้าน ถึงขั้นมีผู้นำกล้องถ่ายรูปส่วนตัว แอบเข้าโรงหนัง เพื่อถ่ายรูปโกโบริในจอแบบรัวๆ แถมยังออกมาถ่ายรูปคู่กับโปสเตอร์ของเขา กระทั่งถึงขนาดมีบางโรงได้รับแจ้งว่าโปสเตอร์หนังคู่กรรมได้ถูกขโมยไป โอวรุฒได้รับรางวัลพระสุรัสวดี ตุ๊กตาเงินในฐานะดาวรุ่งฝ่ายชายจากเรื่องคู่กรรม และยังเป็นตุ๊กตาทองตัวแรกของแหม่มจินตราสุขพัฒน์ในฐานะนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมอีกด้วย โอวรุฒเล่นหนังตั้งแต่ปี 2531 ถึง 2555 มากถึง 18 เรื่อง คู่กรรมปี 2531 เป็นหนังเรื่องแรก หอแต๋วแตกแหกมาก ปี 2555 เป็นหนังเรื่องสุดท้าย รับบทเจ๊ฮังเล หลังจากโลดแล่นบนจอเงินไม่นาน เขาก็มาอวดความหล่อบนจอแก้ว นับตั้งแต่ปี 2534 ถึง 2561 โอวรุฒเล่นละครโทรทัศน์และซีรีส์ไปถึง 59 เรื่อง ละอองดาว ปี 2534 ทางช่อง 7 เป็นละครเรื่องแรก และซีรีส์ชุดสัมผัสพิศวง ตอนพระเอกที่หายไป ในบทรับเชิญ ออกอากาศเดือนมีนาคม 2561 ทางช่อง 3 และช่อง 33 เป็นผลงานทางจอแก้วชิ้นสุดท้ายของเขา ผลงานโดดเด่นโด่งดังดีงามของเขา เช่น บทโกบุริ เรื่องคู่กรรม ปี 2531 หมอการในเรื่องเขาชื่อการ ปี 2531 บทนนเรื่องพรุ่งนี้ฉันจะรักคุณ ปี 2532 บทโชนนาคา เรื่องหลงไฟ ปี 2533 บทน้ำมนต์ในหนังเรื่องหอหึหึ ปี 2535 บทพันน้ำสุพรรณจากเรื่องผู้กองยอดรัก ปี 2538 และบทกำนันพูนจากเรื่องผู้กองยอดรักเช่นกันในปี 2550 เป็นต้น นอกจากนี้เขายังได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำนักแสดงนำชายดีเด่น ปี 2535 จากเรื่องในฝันอีกด้วย นอกจากนี้โอวรุฒยังมีความสามารถด้านเป็นพิธีกร เขาทำได้ดีไม่แพ้ด้านอื่นๆ โดยเริ่มเป็นพิธีกรตั้งแต่ปี 2537 ถึง 2549 รายการที่ยังอยู่ในความประทับใจของทุกคน เช่น กรุสมบัติ กินกับเกม สะบัดช่อ ลุ้นแล้วรวย เกมนักชิม ดาราพาตะลุย และที่โดดเด่นมากที่สุดก็คือรายการโอโนโชว์ทางช่อง 5 ได้นีโน่เมธานีบุรณศิริ เพื่อนซีมาเป็นพิธีกรร่วม รายการกระแสแรงเกินยั้ง จนเป็นที่มาของคอนเสิร์ตโอโนโชว์ Uncensored ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2546 ที่หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ตุลาคม 2550 โอวรุฒได้ไปเยี่ยมไข้เพื่อนที่โรงพยาบาลเวชธานี จนได้รู้จักและรู้สึกประทับใจเก๋ เจษฎาวันจันแตง ประชาสัมพันธ์สาว ทั้งคู่ตกลงคบหาดูใจกัน และได้แต่งงานกันในเวลาต่อมา มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน ชื่อแอร์บัส อาณาจักรวรธรรม ก่อนหน้านี้เขามีลูกชายกับภรรยาคนแรกหนึ่งคน ชื่อเอกวรธรรม ก่อนที่ทั้งคู่จะเลิกร้างกัน และภรรยาได้พาลูกชายไปพำนักที่ประเทศนิวซีแลนด์ ปี 2556 ประธานกรรมการบริษัททีวีทันเดอร์จำกัด มีคำสั่งให้เขาพ้นสภาพจากการเป็นพิธีกร เนื่องจากมีพฤติกรรมเมาเหล้าระหว่างทำงาน จากนั้นปี 2557 เขาตัดสินใจไปทำธุรกิจแต่ประสบความล้มเหลว ต้องขายบ้านขายเรือยอชต์และทองคำเพื่อชดใช้หนี้สิน ก่อนพาตัวเองย้ายไปอยู่บ้านที่จังหวัดเชียงใหม่ หลังงานในวงการลดน้อยลง เพราะติดสุราและบุหรี่เรื้อรัง ต้องเข้ารับการบำบัดรักษาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังเป็นโรคเบาหวานทำให้โอวรุฒต้องออกจากวงการอย่างถาวร ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 17 กรกฎาคม 2560 เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยการประกอบธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่ม ชื่อบ้านวรุษโดยบริการลูกค้าด้วยตนเอง โอวรุฒเป็นคนอารมณ์ดีมีอารมณ์ขัน ใจกว้างใจใหญ่ รักพวกพ้องเพื่อนฝูง พอเปิดร้านอาหาร ลูกค้าส่วนใหญ่จึงเป็นเพื่อนฝูง แฟนคลับ คนสนิท และเพื่อนบ้านละแวกใกล้เคียง คอยแวะมาอุดหนุนให้กำลังใจ ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเขา ร้านบ้านวรุษตั้งอยู่ในบ้านพักของเขาเอง ในซอยตวงตองแคนยอนวิว ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ กระทั่งคืนวันที่ 9 กันยายน 2561 ญาติรีบนำตัวเขาส่งโรงพยาบาล เพราะเกิดอาการช็อกวูบหมดสติและหัวใจหยุดเต้น ทีมแพทย์ให้การช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถ แต่สุดท้ายก็ลงท้ายด้วยความเศร้า โอวรุฒวรธรรม ได้จากไปเมื่อเวลา 2:40 น.ของวันที่ 11 กันยายน 2561 ด้วยวัย 49 ปี ทางญาติได้ตั้งบำเพ็ญกุศล ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร จังหวัดเชียงใหม่ และมีงานฌาปนกิจที่วัดลัทธิวัน หรือวัดพระนอนขอนตาลศักดิ์สิทธิ์ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ในวันที่ 23 ธันวาคม 2561 ในการนี้หม่อมเจ้าที่คำพรยุคนเป็นผู้แทนพระองค์เสด็จมาเป็นประธานในงาน หลังจากโอวรุฒวรธรรมจากไปไม่นาน คุณพ่อแรมวรธรรมก็ได้จากไปในวันที่ 8 ธันวาคม 2562 และคุณแม่อรพินกุญชรณอยุธยาได้จากไปในวันที่ 3 กรกฎาคม 2563 69 STORIES ขอน้อมรำลึกอาลัยต่อการจากไปของทั้งสามท่านมาณที่นี้ด้วยครับ โอวรุฒวรธรรม เทพบุตรสลุงหลวงในตำนาน ชื่อนี้จะยังอยู่ในใจของเราทุกคนตลอดไป